สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การนำเสนอการทำความสะอาดอุปกรณ์ที่สัมผัสเชื้อมือเท้าปากนะครับในศูนย์เด็กเล็กนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นตัวแทนจากทีมสาธารณสุขอำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับกับผมกิติศักดิ์ศรีเสนครับ
กับผมอิทธิอิทธิตา
ดิฉันนางสาวกนกวรรณดีสมค่ะ
ถ้าหากพร้อมแล้วนะครับ เราไปรับชมการสาธิตนะครับการ ทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับที่สัมผัสเชื้อ โรคมือเท้าปากนะครับที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมการนำเสนอได้เลยครับ
ครับต่อไปของพวกเราจะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับโดยอุปกรณ์ของเราจะมีภาชนะ ถัง ชามเนี่ยอยู่สี่ใบนะครับแต่ละใบจะผสมด้วย น้ำเปล่ามีน้ำเปล่าอยู่ นะครับ ชามใบแรก ชามใบแรกของเราจะผสม ซันไลต์หรือผงซักฟอกนะครับที่ใช้ในการล้างอุปกรณ์ อันที่สอง ตัวนี้
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดนะครับจะเป็น หลังจากเราทำอุปกรณ์ล้างชามที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างน้ำสะอาดนะครับ ส่วนตัวที่ชามที่สามใบที่สามนะครับเราจะผสมด้วยคลอรีนนะครับ อัตราสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผม ส่วนใบที่สี่จะเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับหลังจากทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาล้างน้ำเปล่าแล้วก็ นำไปผึ่งแดดของแสง ยู วี ให้แห้งครับผม คุณกนกวรรณครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดู การสาธิตกันเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ใส่ ใส่น้ำยาใส่น้ำยาล้างจานหรือว่าใส่ผงซักฟอกนะคะใส่ลงไปในที่ขัดเนาะแล้วก็นำอุปกรณ์ของเล่นไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่สัมผัสเชื้อนะคะอ่านำมาทำความสะอาดด้วยซันไลต์ก่อนนะคะ ฟอกให้เกิดฟองนะคะ ทำให้ทำไปทุกชิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอามาล้างด้วยน้ำแล้วก็มาใส่น้ำสะอาดล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้อุปกรณ์อะไรที่ ที่สัมผัสเชื้อเราจะเอามาทำความสะอาดทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้ว
ครับหลังจากเรานำอุปกรณ์ ภาชนะในไม้ที่สองนะครับด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาใส่ภาชนะที่มีส่วนผสมของคลอรีนนะครับโดยการเอาคลอรีนเนี้ย สองฝาผสมลงไปครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ
ขั้นตอนนี้จะต้องระมัดระวังนะคะเราจะต้องใส่ถุงมือด้วยเนาะเพื่อเพื่อป้องกันการ ระคายเคืองที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำอุปกรณ์ที่อยู่ในถังนี้นะคะ ที่ล้างสะอาดแล้ว เอามาใส่ใน ถังที่มีส่วนผสมของคลอรีน ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที แล้วเราค่อยเอามาล้างด้วยน้ำสะอาด เสร็จแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้ง ใช้เวลาประมาณสาม สามถึงสี่ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ มันจะจะช่วยในเรื่องของรังสีอัลตราไวโอเลตจะช่วยในการฆ่าเชื้อได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิดีโอสาธิตการล้างอุปกรณ์ในศูนย์เด็กเล็กนะครับที่มีการสัมผัสเชื้อโรคมือเท้าปากนะครับคิดว่าคุณครูในศูนย์เด็กเล็กทุกคนต้องทำได้แน่ๆเลยนะครับซึ่งภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับมันจะมีทั้งหมด
สี่ภาชนะ
สี่ภาชนะด้วยกันนะครับภาชนะแรกนี้จะเป็น ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
ส่วนผสมคือเราสามารถใช้น้ำยาซักฟอกหรือใช้เป็นสไลด์ก็ได้นะคะ
โอเคครับแล้วภาชนะที่สองนะครับ
ภาชนะที่สองจะเป็นภาชนะที่ เฉพาะน้ำเปล่านะครับที่ใช้ในการล้างแต่ในการล้างครั้งนี้น้ำเปล่าตัวภาชนะที่สองยังมีเชื้อโรคอยู่
ใช่ครับยังยังไม่สิ้นสุดการล้างใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องต้องไปต่อที่ภาชนะที่สามใช่ไหมครับภาชนะที่สามนี้ต้องมี
ภาชนะที่สาม
มีคลอรีนค่ะเราจะเติมคลอรีนลงไปนะคะ
คลอรีน หรือ
หรือไฮเตอร์
ไฮเตอร์ก็ได้ใช่ไหมครับ
หรือจะเป็นพวกน้ำยาฆ่าเชื้อจำพวกเดตตอก็ได้นะคะ
ซึ่งยาพวกนี้มันก็จะมีฤทธิ์ในการที่จะทำลายเชื้อโรคได้ได้ดีนะครับเนาะแต่ว่าก็ต้องป้องกันใช่ไหมครับสำหรับการสัมผัสต้องป้องกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใส่ถุงมือยางค่ะใส่ถุงมือยางที่เป็น
ใช่ เราจะไม่เอาผิวไปสัมผัสโดยตรงใช่ไหมครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วภาชนะสุดท้ายล่ะครับ
ภาชนะสุดท้ายเป็นภาชนะที่เป็นน้ำเปล่านะครับเพราะว่าภาชนะนี้จะถูกล้างด้วยภาชนะที่สามที่เป็นไฮเตอร์เรียบร้อยแล้วส่วนภาชนะที่สี่จะเป็นน้ำเปล่าหลังจากล้างน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำอุปกรณ์ที่ล้างด้วยภาชนะที่สี่ไปผึ่งแดดให้แห้ง ทำลายด้วยรังสี ยู วี อีกครั้งหนึ่งตากแดดให้แห้งประมาณสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับผม
ก็จะเป็นการทำลายเชื้อโรคนะครับผมก็หลังจากอุปกรณ์ที่ทำการชำระล้างเสร็จแล้วทำไงต่อครับสามารถกลับไปใช้ได้ไหม
แค่นี้ แค่นี้แค่นี้เราก็สามารถนำอุปกรณ์ของเล่นแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆกลับมาให้เด็กในศูนย์เด็กเล็กของเราใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับผมและก็นี่ก็คือเป็นหนึ่งวิธีการนะครับในการดำเนินการควบคุมป้องกันการระบาดของโรคมือเท้าปากในศูนย์เด็กเล็กนะครับซึ่งก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณครูศูนย์เด็กเล็กต้องให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดของอุปกรณ์ในศูนย์เด็กเล็กนะครับผมสำหรับพวกเราวันนี้สามคนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ